นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับ เออพิธาให้สัมภาษณ์บอกก้าวไกลไม่ก้าวไกลก็ไม่มีใครนอกจากประชาชนหมายถึงว่าก้าวไกลมีแต่ประชาชนไม่มีใครหลังทุกองค์คาพยพทางการเมือง รวมหัวการปิดสวิตช์ก้าวไกลจนได้ รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ประกาศก้าวไกลจะเป็นตัวแทนพลังใหม่เป็นสถาบันการเมืองที่ประชาชนฝากความไว้วางใจไว้ได้นะสู้ต่อไปครับสู้ต่อไป นะครับ นะ นะปิยบุตร บอกว่านี่คือมหาการรวมหัวกันของชนชั้นนำจารีตประเพณีชนชั้นนำทางการเมืองและชนชั้นนำทางเศรษฐกิจ ในการทำ passive revolution เพื่อรักษาฐานะและอำนาจของพวกตนไว้และบั่นทอนบอนไซทำลายพลังใหม่ที่กำลังก่อตัวและท้าทายพวกเขาอ่าก็ว่ากันไปครับสู้กันไปครับ นะเป็นกำลังใจให้อานุภาพลิขิตอำนวยชัยสสสมุทรสงครามพรรคก้าวไกลหมดสติระหว่างการประชุมสภานะครับเออนะ อืม พรุ่งนี้นะครับเราได้นายกใหม่แล้วสิ่งที่ท่านหาเสียงไว้ไม่ใช่แค่เทคนิคการหาเสียงท่านนายกเศรษฐาเป็นคนพูดจริงทำจริงไม่เคยโกหกประชาชนไม่เคยตอแหลไม่เคยกระล่อนปิ้นป้อน ท่านพูดความจริงไว้ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านหาเสียงท่านทำได้หมดครับ นะครับรอครับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับรอครับ รอแล้วครับ เตรียมรวยครับไม่ต้องแทงหวยครับ
อย่านั่งลงไหม
เดี๋ยวฟังฟังเสียงท่านประธานวันนอนะ วันนี้ท่านพูดกับสสพรรคก้าวไกลนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาท่านก็ใช้อำนาจของท่านท่านลองฟังดูนะว่าท่านเป็นคนแบบไหนยังไงนะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะ
ลงไหม จ๋านั่งลงไหม จ๋านั่งลงไหมถ้าไม่ไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหายคนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูด นั่งลงครับ ไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลง จะนั่งลงไหม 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 จะนั่งลงหรือเปล่าคุณกล่าวหาคุณไม่ถอนไม่ได้ครับคำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับการให้ถอนให้นั่งเด็ดขาดคุณถอนก่อนก็ไม่ต้องนั่งแต่ถ้าคุณไม่ถอนผมให้นั่ง การนั่งลงไหม
โอ้โห
ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนไม่ใช่การปกครองของพวกท่านของพวกเราแค่จำนวนเล็กน้อยและอ้างว่าการกระทำการทั้งหมดนี้พวกเราได้อยู่ในสภาแห่งนี้ทำเพื่อประชาชนมันฟังไม่ขึ้นนะท่านประธาน
กันวีครับกันวี
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านประธานเมื่อการทำให้การรณรงค์หาเสียงเป็นเพียงการใช้ประโยชน์เพื่อการโฆษณาเท่านั้น สิ่งนี้เป็นการกระทำที่ด้อยค่าการรณรงค์หาเสียงในกระบวนการประชาธิปไตยซึ่งทำให้การรณรงค์หาเสียงดังกล่าวเหลือไว้แค่เพียงการทำการตลาดทางการเมือง ท่านประธานครับเจตนารมณ์ของเสียงส่วนใหญ่ประสงค์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมในทุกด้านแต่สิ่งที่ประชาชนกลับได้ณปัจจุบันที่เราเห็นอยู่คือตัวแสดงกลุ่มต่างๆที่เคยแข่งขันกันขัดแย้งกันแทบเป็นแทบตายที่ผ่านมาสุดท้ายกลายเป็นว่า มันเป็นเพียงการต่อสู้ เพื่อแย่งกันปีนขึ้นไปอยู่จนบนยอดพีระมิดของโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมนั่นเอง พูดให้แรงหน่อยท่านประธานประเทศชาติเราเสียโอกาสไปเป็นสิบสิบปีกับความขัดแย้งที่ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างมาผูกขาดและกดทับประชาชนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นครับท่านประธานการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับโครงสร้างเก่าทางการเมืองจึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเห็นชอบได้การจัดตั้งรัฐบาลโดยสวนมติมหาชนส่วนมากตามที่เคยรณรงค์หาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้จึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเห็นชอบได้ด้วยเช่นกันและเป็นเหตุผลเดียวการตัดสินใจในการลงมติครั้งนี้ด้วยการไม่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนสามสิบของประเทศไทยเพราะไม่ชอบในหลักการประชาธิปไตย สากลด้วยประการใดๆขอบคุณครับท่านประธาน
นั่งลงไหม
นะครับนี่คือเสียงนะครับ นะผมก็เอามานะครับ นะครับพี่น้องประชาชนจะได้รู้ท่าแท้ของแต่ละคน นะว่าถึงเวลาการเวลาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปนะครับอ่านะใครฆ่าชมพู่ไม่รู้นะครับก็รอวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยนะครับก็จะฟังคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ก็ไม่รู้ว่าลุงพลป้าแตนซึ่งเป็นจำเลยจะติดคุกหรือว่าจะชนะคดีนะก็รอกันนะครับ รอกันนะครับพี่น้องครับรอครับรอนะครับว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยจะรอดคุกหรือไม่หรือจะโดนประหารชีวิตหรือติดคุก ก็คดีชมพู่นี่ก็เป็นคดีที่โคตรดราม่าเลยเป็นเวลานานสมัยพุทธอภิวันปั่นกระแสเดี๋ยวจากข่าวเป็นละคร นะครับพุทธะเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้างเลยคดีฆ่าน้องชมพู่เนี่ย นะครับทำให้ลุงพลป้าแตนนี่กลายเป็นคนดังเลยตอนนี้พุทธะก็ย้ายจากอมรินทร์พัฒน์อมรินทร์ทีวีกลายไปอยู่ที่ช่องแปดแล้วแหมผมจะบอกเป็นอมรินทร์พลาซ่าด้วย นะครับนี่ก็ซดไวน์มาสองสามแก้วแล้วหน้าตานี่แม่ก็จะเริ่มเหมือนคนขี้เมาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็อ่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาจุกรูจุกรู จุกรูใครฆ่าแตงใครฆ่าแตงโม นะคดีแตงโมนี่ผมก็เป็นทนายอีก นะผมก็เป็นทนายอยู่หลายคดีนะ นะแตงโมนี่ผมเป็นทนายฝ่ายแตงโมก็เป็นทนายให้คุณแม่แตงโมมาเจ็ดสิบเจ็ดพันตอนนี้คดีความมาอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีอัยการเป็นโจทก์ข้อหามีข้อหาเดียว นะครับก็คือข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็มีคุณปอคุณเบิร์ดรับสารภาพไปแล้วก็รอดคุกรอดตารางไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงแต่ว่าคุณแซนคุณกติก นะแล้วก็คุณจ๊อบหรืออะไรแล้วก็ อ่าอีกคนนึงเป็นลูกอัยการเหลือประมาณสี่คน ก็สู้กันต่อไปก็มีแค่ข้อหาประมาทครับฆาตกรรมฆาตกรรมอะไรไม่มีนะครับเป็นเรื่องของเวรกรรมมากกว่าฆาตกรรมไม่มีสมัยทำคดีแตงโมก็โดนด่าชิบหายเลย นะครับโดนด่าเละเลยพี่เดเนี่ยไม่ต้องห่วง ทำคดีอะไรแม่ก็โดนด่าตลอดนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็สิ่งที่พี่เดพูดแม่ก็เป็นเรื่องจริงก็คือว่าเป็นเรื่องของความประมาทไม่มีฆาตกรรมนะครับครูกายแก้วอ๋อครูกายแก้วนี่ผมไม่ได้ทำคดีนี้นะเพราะว่าอะไรกลัว อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครูกายแก้ว เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเจ้าเป็นเทพหรือเป็นอสุรกายไม่รู้เป็นเป็นเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ นะนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็เรื่องครูกายแก้วเนี่ยเป็นรูปปั้น บางคนเขาก็เริ่มหวาดกลัวเดือดร้อนรำคาญผมก็เคยแนะนำไปแล้ว ใครเดินผ่านแถวๆนั้นนะหรือใครบ้านอยู่แถวนั้นรู้สึกมีความหวาดกลัวก็สามารถไปฟ้องศาลได้เป็นฟ้องเป็นคดีแพ่งให้ขนย้ายออกไปเพราะว่ามันอาจจะหวาดกลัวนะเพราะพระก็ไม่ใช่เทพก็ไม่ใช่ท้าวมหาพรหมก็ไม่ใช่พระศิวะก็ไม่ใช่ นะดูตามข่าวว่าพระศิวะกับครูกายแก้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆกัน นะครับก็ก็ว่ากันไป นะถ้าเป็นผมอยู่แถวนั้นถ้าผมหวาดกลัวสมมตินะ นะผมก็จ้างทนายฟ้องศาลแพ่งง่ายๆจบแล้วให้ศาลแพ่งพิจารณาดูว่ามันมันน่ากลัวไหม ก็แค่นั้นนะครับอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็ให้ความรู้ให้ข้อกฎหมายกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่อง ข้างบ้านเปิดอู่ซ่อมรถเสียงดัง นะเจียรถเจียอะไรต่างๆเชื่อมต่อเสียงเอเอเอดังลั่นนะครับ จะเป็นข่าวเป็นข่าวดังนะครับ ถ้าข้างบ้านเราทำอะไรเสียงดังนะครับร้องเพลงเสียงดังเปิดโรงงานอู่ซ่อมรถ เราสามารถที่ไปร้องเขตร้องเทศบาลได้เพราะว่าธุรกิจพวกนี้เขาเรียกธุรกิจธุรกิจอันเป็นที่น่ารังเกียจของประชาชนนะอันเป็นที่น่ารังเกียจของประชาชนนะนะธุรกิจพวกนี้เสียงดังรบกวนนะให้ทำการให้เขตมาทำการปิด แจ้งตำรวจจับก็ได้แต่ส่วนใหญ่ครับทั้งตำรวจทั้งเขตทั้งเทศบาลส่วนใหญ่มันจะหูทวนลมยกเว้นว่าต้องไปร้องเรียนเป็นข่าวดัง ไปผ่านคนดังไปผ่านบิ๊กโจ๊กนะตำรวจเขตพวกนี้ถึงจะทำงานมีผู้สื่อข่าวไปทำข่าวนะเจ้าหน้าที่ของรัฐถึงจะทำงานเพราะไอ้พวกนี้มันต้องเรามีคนไปด่าไปสาปแช่งมันก่อนไม่ว่าตำรวจ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่เขตอำเภอ ต้องมีคนไปคนด่าโซเชียลด่ามันถึงจะเริ่มทำงานให้ประชาชน นะเพราะว่าข้าราชการบางคนบางท่านเดี๋ยวนี้แม่งก็ต้องด่าต้องสาปสาปแช่งโขกสับด่าทอถึงจะทำงานเนี่ย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับข้างบ้านเสียงดังอะไรต่างๆนี่ก็ถ่ายคลิปอัดสูงอัดเสียงต่างๆนะเอาเครื่องวัดความดันความดังความอะไรมาแจ้งสิ่งแวดล้อมมานะถ้ามันยังไม่ดำเนินการก็ฟ้องศาลครับยอมเสียค่าทนายหน่อยนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กับประชาชนนะครับนอกจากนั้นก็พวกอะไรอ่ะคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชนแม่งทั้งวัน ผมนั่งอยู่เฉยๆบอกว่าพี่เดไปกู้เงินแล้วยังไม่จ่ายโถ่ชิบหายกูยังไม่เคยกู้ใครเลยหนี้สินกูก็ไม่มีนะพอผมไม่จ่ายมันก็ให้ของรักผมอีกผมก็บอกว่ากูมีแล้วไม่ต้องให้กูเพิ่ม มันก็ให้คอวยผมบอกว่ากูมีแล้วของกูยังไม่ได้ใช้เลยมึงให้กูเพิ่มแล้วมึงจะใช้ไหวเนี่ย นี่แหละครับนี่คือสันดานนะครับของไอ้พวกไอ้คอลเซ็นเตอร์ระยำพวกนี้นะไอ้พวกนี้ผมอยากจะเรียกมันว่าอัปรีจันไร นะครับนะก็เรียกว่าอัปรีจันใหญ่จันไรนะครับนะอยากจะเรียกแบบนั้นนะครับมันจันไรจริงๆครับ นะแล้วก็ไอ้พวกที่รับจ้างบัญชีม้าเนี่ยโทรมาปรึกษาผมครับ นะ หลายคนเลยครับโดนจับโดนอะไรต่างๆคนละสามหมายสี่หมายนะครับคือพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพวกที่ภัยสังคมมาหาผมผมบอกว่าพวกมึงรับสารภาพไป มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ได้ไงล่ะ นะไม่มีใครเขาเชื่อมึงหรอกมึงรับจ้างเปิดบัญชี นะ นะเท่ากับว่าสนับสนุนในการกระทำความผิดหลอกลวงประชาชนนะ นะเปิดบัญชีม้าก็เหมือนรับของโจรนะ นะมีคนลักทรัพย์มารับของโจรก็ซื้อทรัพย์ที่มาจากการกระทำความผิดอย่างนี้ การสนับสนุนการกระทำความผิดจะถือเป็นเรื่องร้ายแรงเช่นรับของโจรใครขโมยอะไรมากูรับซื้อหมดใครขโมยรถมากูรับซื้อหมดอย่างเงี้ยธุรกิจพวกนี้เป็นธุรกิจอัปรีจันไรต้องลงโทษสถานหนักไอ้บัญชีม้าก็เหมือนกันใครโกงมาก็โอนเข้าบัญชีม้าตรวจสอบไม่ได้ นะโอนโอนเข้าบัญชีม้าแล้วก็โอนออก นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำอาชีพบัญชีม้าเนี่ยถือว่าเลวระยำหมา นะครับยิ่งขายบัญชีม้านี่ยิ่งกว่าหมาเลย นะความจริงน่าจะเพิ่มโทษนะครับว่าโทษพวกนี้น่าจะให้ประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรพี่น้องว่าดีไหม ไอ้พวกบัญชีม้าทั้งหลายเนี่ยขั้นต่ำจำคุกสักห้าปีสูงสุดจำคุกสักยี่สิบปี นะพวกนี้คือพวกระยำอัปรีจันไรนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งที่พี่น้องประชาชนถามมากันเยอะ นะอ่านะอะไรเนี่ยครับสนับสนุนเพื่อไทยครับไม่เป็นไรครับสนับสนุนเพื่อไทยหรือเพื่อใครหรือเพื่อโทนี่อะไรสนับสนุนได้หมดครับรายการของเราเนี่ยมีเสรีภาพใครชอบเพื่อไทยก็เชียร์เพื่อไทยไปใครชอบก้าวไกลก็เชียร์ใครชอบลุงตู่ก็เชียร์ลุงตู่ไป นะนะครับเชียร์ได้เลยลุงตู่ใครชอบลุงป้อมก็เชียร์ลุงป้อม แต่ว่าถ้าเชียร์ลุงป้อมมากอย่าเชียร์เสียงดังนะเดี๋ยวแกตกใจหัวใจวายตายห่าไป